เมื่อคืนครับ เมื่อคืน มีคนถูกหวย สี่สามครับ บ่าวเท่นครับ เพิ่นมาจุดขอโชคปู่เมื่อคืนครับ เพิ่นเพิ่งโทรบอกบ่าวหน่อง นี่ครับ <laughs> ถืออีหลีครับ เพิ่นซื้อห้าสาม ห้าสี่ สามห้า สี่สาม สามสี่เพิ่นซื้อเบิดครับ เพิ่นได้รับโชคครับ ปู่สวงให้โชคเพิ่น งวดเมื่อกี้ครับ สดสดร้อนๆเลย เมื่อคืนเพิ่นมาจุดขอเพิ่นบ่ได้ อันนี้บอกบ่าวหน่องเพิ่นมาบอกว่า เพิ่นถือนี่แหละบ่าวหน่องก็เพิ่งเห็น เลขธูปคือกันเพิ่นบอกว่าไปเบิ่งเด้อเลขธูป จุดไว้อยู่ศาลเอ้ยอยู่ศาลาปู่ว่าซั่น ถืออีหลีครับของเพิ่น นี่ครับ อ๋อโชคดีโชคมานครับบ่าวเทนครับบ่าวเทน ปู่ยังให้โชคคือเก่าครับ ปู่ยังให้โชคอยู่ หลายคนก็ยังได้รับโชคเนาะสาธุสาธุปู่เอ้ย รอบหน้าเป็นของบ่าวหน่องเด้อ สาธุสาธุ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับวันนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแสดงความดีใจกับคนที่ถูกหวยครับ มื้อนี้ก็มีทั้งคนถูกแล้วก็คนบ่ถูกเนาะครับเนาะจังได้ก็ บ่ต้องท้อครับ ผู้ใดบ่ถูก ก็ตามกันต่อครับงวดวันที่ เท่าไหร่ฮึ มีนาหนึ่งมีนาครับหนึ่งมีนาหกเจ็ดเฮามาตามกันต่อครับ เลขที่บ่าวหน่องเน้นบ่ออกครับมาออกเลขบ่เน้นครับสี่สาม นะครับเนาะสี่สามกับ สามเก้าห้า โอ้ยเสียดายครับ เสียดายเสียดายเลขเน้นบ่ออกมาออกเลขบ่เน้นเนาะ สี่สามกับมีหลายคนถืออยู่ครับ ไอ้ น้องดาที่ว่าเพิ่นฝันเห็น หลวงปู่สวงน่ะ ที่เพิ่นมาเขียนเลขให้แปดหนึ่งหนึ่ง เพิ่นก็ซื้อแปดหนึ่งหนึ่งครับอายุเพิ่นสี่สิบสามปี ถือคือกันครับ แล้วก็ อันผู้ใดที่ว่าปู่เพิ่นที่วันเห็นฝันเห็นหลวงปู่สวงแล้วปู่สวงมาเขียนเลขให้นะ แล้วก็ มาออกมาออกพศ ปีที่ปู่เพิ่นเสียครับ สี่สาม โอ้ แล้วก็ เลขอาจารย์นิรนามกับเขาครับสี่สาม เลขอาจารย์นิรนามบ่มีหาเนาะมีเก้าสามซื่อๆมีเก้าสามแต่ว่าหาบ่มี ก็ถือว่าเขาครับก็ถือว่าเขาเนาะหลายคนก็ดีใจอยู่ถือเลขอาจารย์นิรนามสามสี่ สี่สามก็มีคนถือเนาะแล้วก็ เลขหลักกิโลครับเขาแบบตรงๆบ่ต้องกลับเลย ห้าเอ้หกสี่สาม แล้วก็สังเกตเบิ่ง เลขหน้าเสามันสิเป็นห้าศูนย์ศูนย์เก้านะ หลายคนก็ถือครับฟังอีกครั้งนี้มันก็มีเลขสามคือกันเด้ บางคนก็ถือสามโตบางคนก็ถือสองโตครับสี่สามส่วนมากคนที่ถือสี่สามนั่นหลาย อ้าวบ่าวน้องก็ดีใจนำเด้อครับเด้อแล้วก็ เลข จำเลขที่ บ่าวไอ้บ่าวหนองเว้าได้บ่ที่ว่าน้องเหมียวมันขาบเลขมาให้น่ะ เลขใบนั้นอายุบ่าวหนองตอนนั้นสี่สิบสามปีก็มีคนถือนำครับถือเลขกับน้องเหมียวอ้าวบ่าวหนองดีใจนำครับผมยังว่าเลขบ่าวหนองเน้นนั้นบ่าวหนองเน้นหกหก บัดสิมา ได้ก็มาได้สี่สาม แล้วก็ เลขของ บ่าวเทนครับเห็นบ่เห็นเลขธูปที่บ่าวหนองเปิดหัวคลิปให้เบิ่งว่าที่บ่าวเทนเพิ่นถือ เพิ่นมาจุดธูปขอปู่เพิ่นมาจุดตอนกลางคืนครับ แล้วเพิ่นก็พอเลขออกเพิ่นก็โทรไปบอกบ่าวหนองบอกว่า ปู่ให้โชคเพิ่นจุดธูปว่าหั่น เห็นอยู่เนาะห้าสามสี่เพิ่นก็แตกออกสองโตเพิ่นก็ได้ครับสี่สาม ก็ได้รับโชคปู่เมตตาครับ เสียอย่างเดียวครับ แต่ว่ามีคนถือสามโตไหม ห้า ห้าเก้าสาม ถือสามโตอีหยังเลขปู่นี่ล่ะ ถ้าผู้ใดจำได้ ถ้าผู้ใดจำบ่ได้เดี๋ยวบ่าวหนองสิขึ้นเลขให้เบิ่ง บ่าวหนองจุดขอปู่งวดที่แล้วครับ มันมาออกย้อนหลัง บ่าวหนองจุดได้ห้าหกสามบ่าวหนองก็แปะแปะเลขไว้ให้ห้าหกสามห้าเก้าสาม มีคนบ่ถิ่มเลขปู่ครับซื้อทั้งเลขใหม่ที่บ่าวหนองจุดขอแล้วก็ซื้อทั้งเลขเก่าปู่ ถือสามโตครับ โอ้ยยังว่าโชคดีอีหลี บ่าวหนองก็ ถามว่าลืมบ่บ่าวหนองบอกตรงๆว่าหนองลืมเลขเก่าปู่เลยแต่ว่า มีพี่อยู่สองสามคนที่เพิ่นซื้อเลขเก่าปู่ครับเพิ่นถือสามโตครับ บ่าวหนองเห็นเลขบ่าวหนองยังขนลุกเลย อู้ เลขปู่มาออกย้อนหลังไหมเลขปู่มาออกย้อนหลังว่าคันออกตรงงวดนะบ่ บ่าวหนองสิได้หลาย ท่านถ้าออกตรงงวดเด้อันนี้ออกบ่ตรงงวดครับออกย้อนหลังจุดขอวันที่หนึ่งกุมภาบ่ออก มาออกวันที่สิบหกกุมภา โอ้ปู่ ปู่ให้ย้อนหลังอีหลี <laughs> จังได๋งวดนี้บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเฮามาตามต่อกันใหม่ครับงวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดครับผม ถามบ่าวหนองว่าบ่าวหนองถิ่มเลขเก่าบ่บ่าวหนองบ่ถิ่มนะครับ บ่าวหนองยังตามเลขหกหกอยู่ บ่าวหนองยังตามครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังแค่ว่าส่วนตัวบ่าวหนองบ่าวหนองให้เม็ดเดียวไปก่อนก็คือหกหกครับ หกหก ให้ก่อนเม็ดเดียวตัวเดียวหกหก ตามต่องวด งวดนี้ เดี๋ยวบ่าวหนองก็สิตามเลขหลายๆคนมาให้หลายคนก็ผิดหวังหลายคนก็ สมหวังนะครับเนาะ แล้วก็เลขเจผาแดงงวดนี้บ่เข้าแต่ว่ามี เอฟ ซี ถือครับ เพิ่นไปเห็นเลขห้าเก้า ในผาแดงครับเพิ่นซื้อศูนย์เก้าห้า เพิ่นซื้อศูนย์เก้าห้าในเลขผาแดง เดี๋ยวบ่าวหนองสิเอาให้เบิ่งว่าเพิ่นถือจังใดตัวใดเป็นเลขห้าตัวใดเป็นเลขเก้า แต่ว่าเจผาแดงเพิ่น เพิ่นบ่มักหางวดนี้ เจผาแดงเพิ่นบ่งวดเพิ่นบ่มักหา เพิ่นก็มักแค่ไอ้ อิหยังอ่ะเพิ่นมักหนึ่งกับเจ็ด แต่ว่า ไอ้หาเพิ่นบ่มัก ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะงวดนี้ วันที่สิบโอ้วันที่หนึ่ง มีนาเฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบ่าวหน่องก็ดีใจนำเด้อครับเด้อกับคนที่ได้รับโชค น้องเหมียวบ่าวหน่องก็ให้โชคดี แต่ว่าเลขไอ้ไข่บ่าวหน่องก็บ่ถิ่มเด้เก้าศูนย์เก้าบ่าวหน่องบ่ถิ่มบ่าวหน่องบ่สิบ่ถิ่มเลขเก่าเด้อ ส่วนตัวบ่าวหน่องบ่าวหน่องสิบ่ถิ่มเลขเก่าครับบ่าวหน่องย่านมันมาออกย้อนหลัง หลายคนก็บอกว่าเลขเก่าบ่ถิ่มบ่เพิ่นว่าเลขเก่าสิบ่ถิ่มสิซื้อติดไว้คือกันเพิ่นว่า อ้าวก็ลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่งผู้ใดมีเลขเก่า ผู้ใดมีเลขเก่าเลขที่เจ้าของยังมักในใจอยู่ อย่าเพิ่งถิ่มครับซื้อติดๆไว้งวดต่อไปวันที่หนึ่งมีนา เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปหาตัวเลขให้คือเก่าแล้วก็สิฟ้าวอัด คนให้เลขมา คนให้เลขต่องวดมานี่ตั้งแต่เลขออกคนให้เลขต่องวดมาเลยครับหลายคนอยู่ครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิค่อย ทยอยทยอย อันส่งให้เด้อครับเด้อส่งให้หมายถึงบ่าวหน่องสิค่อยทยอยอัดคลิปส่งให้เบิ่ง งวดนี้เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่า บุญบารมีหลวงปู่สวง แม่ฮันนี่แล้วก็ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องไปทุกสถานที่ก็ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานได้มีโชคได้มีกินมีใส่สาธุสาธุ เงือตะเลขหลักกิโลครับก็สิได้ เราให้ไก่โตคือเก่านั่นล่ะ ไปไหว้เพิ่น โอ้เข้าเต็มๆเลยครับสี่สามหลักกิโลครับเลขปูก็เข้าสี่สาม เนาะงวดนี้มีแต่เลขโตจังๆเลย จังไดงวดนี้ คอยติดตามนะครับเนาะ ยิ้มบ่ฮบเลย <laughs> ดีใจหลายดีใจหลายอ้าวจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนบ่าวน้องก็ อยากให้ทุกคนได้จับเงินกันทุกๆคนแล้วก็ทุกๆงวดตลอดปีแล้วก็ตลอดไปก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ หนึ่งมีนาหกเจ็ดสวัสดีครับ